สวัสดีครับพี่น้องครับ ผม อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ โอ้ แม่นขวบสิเป็นปีแล้วบ่ที่บ่ได้ออกมายิงปลาปันพี่น้องเบิ่งนะครับ หมายอยู่ข้างหลังนะครับ เป็นหมายน้ำยามครับ บ่ค่อยมีเวลา แล้วก็ปลามันบ่ค่อยมีพร้อมนะครับ ปีนี้ ผู้เพิ่นมีเวลาเพิ่นเที่ยวมาเอาไปเบิดแล้ว มันก็เลยบ่มี มื้อนี้ออกหมายครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกันครับ มาออกหมายน้ำยามกับปืนตัวนี้นะครับ หมายที่จะส่องกันกับน้ำแห้งเบิดแล้วครับพี่น้องครับ เพิ่นสูบน้ำใส่นาปัง ตอนนี้ก็เดือนมีนาเนาะ มีนาเมษามันก็เข้าหน้าแล้งแล้วครับ เดี๋ยวมาส่องเบิ่งกันดีกว่าว่าสิพอเหลือโตให้เห็นบ่ พอมีโตบ่ บ่ว่าโตใหญ่โตน้อยนะครับ ปลาข่อบ่ค่อยเห็นเลยเด้ มาส่องเบิ่งหลายเทื่อกับปลาข่อบ่ค่อยเห็น เดี๋ยวสิ นี่ครับผมเอาโทรศัพท์ติดกล้องติดอันนี้ใส่นี่นะครับ นี่ครับ ปืนยิงปลาผมก็ตัวนี้นะครับ <coughs> ติดโทรศัพท์ใส่นี่ บางเทื่อมันหวาดเสียวเป็นตาตกน้ำ ผมก็บ่ได้ถ่าย ถ่ายแต่บัดยิงปลาแล้วจั่งถ่ายก็มี นี่ครับ เหตุผลที่ลางเทื่อบ่ได้ช็อตยิงนะครับ ผมย้านโทรศัพท์ตกน้ำก็บ่ได้ถ่าย โอเคครับ กับหมายนี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วก็ย่องเข้ามาเบิ่งครับ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง มีปลาโดน้อยพี่น้อง ปลาโดน้อยขึ้นมาจิบน้ำครับ น้อยแฮงนะครับ ส่ำแขนนี่ครับ นั่นครับ ตัวปลาโดครับ นี่ปลาโดน้อยนะครับ เดี๋ยวจอบเบิ่งกันครับ นั่งจอบอยู่ประมาณ 10 นาทีแล้วครับ เห็นโตมันขึ้นมาบ่อนใหญ่สุดก็ประมาณโลหนึ่งนะครับ คือสิมีใหญ่สุดส่ำนั้นล่ะ เพราะว่ามันคนล่าก็หลายนะครับ ตัวใหญ่กว่านี้มันอาจจะลี้อยู่หรืออาจจะคนเอาไปเบิดแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมันมักขึ้นทางพี้ครับ ทางตอไม้พี้ครับ ทางหลักไม้ไผ่นะครับ นั่นปลาโดน้อยตัวหนึ่งอยู่นะ ตัวเก่านั่นแหละครับ ปลาโดน้อยก็ได้ อยู่ปลายไม้ไผ่นะครับ โอ้ ตัวนั้นขึ้นพุ้น เออ ตัวนี้ไข่เป็นสีไข่คือทรงใหญ่อยู่ เดี๋ยวสิเซียนหาหม่องนั่งจับเจือใหม่ครับ เซียนให้มันเซิงปลานะครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เข้ากอไผ่เรียบร้อยครับ หลุดครับ หลุดออกมาแล้วครับพี่น้องครับ หลุดออกมาแล้ว เอ้า บ่แม่นหลุดออกมาแล้วพี่น้อง หลุดไปแล้ว โอ้ย ว่าเรียบร้อย เข้ากอไผ่เรียบร้อยแล้ว <laughs> หลุดไปแล้วครับพี่น้อง ไปเกี่ยวตออันหลักตุ้มอยู่หั่นครับ บ่แม่นหลุดออกมาแล้วเด้อ เดี๋ยวว่าหลุดแล้ว หลุดออกมาแล้ว ไปแล้วครับ ยิงแล้วแล่นเข้ากอไผ่นะครับ มันละบ่เกาะกอไผ่ มันมาเกาะไอ้หลักตุ้มนี่นะครับ หลุดไปแล้ว เอาใหม่ครับ นี่ครับ ลูกของอันนี้อยู่พอดีครับ เอาเบิ่งจังหวะใหม่กันครับ ถ้าเบิ่งตัวใหม่ มีเข้ามาตัวหนึ่งครับ นี่ครับ บ่แม่นยิงโตเมื่อกี้นี่ซะบ่ คือหัวบาดๆ ว่ายิงเมื่อกี้นี่คือตัวใหญ่กว่านี้อยู่นะครับ นี่ครับ ลอยเข้ามาอยู่ข้างล่างนี่ครับ ตัวหนึ่งครับ เข้ามาเบิ่งหมายนี่นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งสภาพหมายเนาะ นี่ครับ ตะกี้น้ำมันอยู่พี้เด้ครับ น้ำท่วมอันนี้เลย ท่วมปลายไผ่ที่ลอยน้ำนั่นท่วมอยู่ ปลาโดมันก็จะเข้าช่วงนี้นะครับ ลอยเข้ามาช่วงนี้ แล้วก็ยิงกันบริเวณนี้ นี่น้ำแห้งลงไปแฮงเลยครับ โอ้ ถ้าวัดจากตอนนั้นกับตอนนี้ก็แห้งลงไปประมาณ 2 เมตร 3 เมตร กว่า 2 เมตร ประมาณ 3 เมตรนี่ล่ะแห้งลงไป ผมบ่ได้เข้ามาแต่โดนแล้วนะครับ มีโอกาสเข้ามาก็เลยเข้ามาส่องเบิ่งหมายนี้นำ มาฮอดก็มาเห็นจั่นใหญ่เพิ่นอยู่นี่นำ อันนี้นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งซื่อๆ นั่งเบิ่งจักคราว มันเป็นตาปลาบ่เข้าแท้ มันบ่มีง่าไม้ บ่มีเฟือยไม้จุ่มน้ำเด้ครับ ก็สิว่า ปลามันบ่เป็นตาเข้า ทำเบิ่งจักหน่อยเผื่อมีโตมันอยากเข้ามา ว่าบ่ได้เด้เนาะ เผื่อหมาน เห็นแต่ปลาน้อยลอยไปลอยมาอยู่ครับ เผื่อมีปลาค่อเด้ น้ำตื้นๆ นี่อยากเป็นปลาค่อ ปลาค่อนั้นอยากเข้าดี น้ำตื้นๆ จบคลิปครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่ได้ปลาจักโตนะครับ เลาะหาเบิ่งหลายบ่องแล้วนะครับ มีปลาซุบ่องแต่ว่ามีแต่โตน้อยๆ ครับ บ่องนี้แฮ่งน้อยแฮง ส่ำโป้มือ ใหญ่กว่าโป้มือ ส่ำ 2 นิ้วนี่ล่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในมื้อใดว่างจั่งพาออกมาเลาะส่องเบิ่งหมายยิงปลาอีกนะครับ น้ำมันแห้งแล้วปลามันก็ยังบ่ทันชุ่มนำ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับผม ขอบคุณการติดตามรับชมครับ เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งพาไปเข้าหมายยิงปลากันอีกครับ ขอบคุณครับ